โอเค ขณะนี้เวลา 5 ทุ่ม 21 นาทีนะฮะ ขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ ในชานชาลาที่ 2 เป็นลำดับต่อไปนี้นะครับ เป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษสินค้าหีบห่อวัตถุด่วนนะครับ ขบวนที่ ขออภัยหรือรถด่วนเคอรี่นะครับ ขบวนที่ 985 นะครับ ต้นทางจากสถานีอยู่รับส่งสินค้าที่สถานีต้นทางจากสถานี กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุไหงโกลกครับ โดย คลิปนี้ นะครับแอดมินเดินทางมา จากสุไหงโกลกนะครับ แล้วก็ มาทำคลิปที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะฮะ ซึ่งเป็นคลิป EP สุดท้ายของแอดมินแล้วนะฮะ ก่อนที่แอดมินจะเดินทางกลับโกลกแล้วก็ไปทำช่องหลักนะครับ เดี๋ยวก็ เจอคลิปกันอีกทีนะครับในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2567 นะฮะ ก็อาจจะมีผัดบ้างเล็กน้อยนะครับนะ ถือว่าไม่บ่อยเกินไปนะครับในการ ทำคลิปช่องหลักนะครับ เดี๋ยว ทุกคนก็นะ คอมเมนต์ถามแอดมินลาวนะครับว่า แอดมินทำไมไม่ทำคลิปรถไฟ ช่องรอง แล้ว หายไปไหนคลิปช่องรอง จริงๆนะครับแอดยังมีช่องหลักนะฮะแต่ว่าข้อเสียคือช่องหลักยังไม่ได้ทำนะครับ ก็อาจจะเดือนหน้านะครับ เดือนกรกฎาคมขึ้นต้นเดือนใหม่นะครับ ก็คือ วันที่แป๊บหนึ่งนะ 6 นะครับ กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 นะฮะแอดมินจะ ไปทำคลิปช่องหลักนะครับ ที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกนะฮะ ก็ฝากรอติดตามชมนะครับ คลิป เต็มนะครับที่สถานีรถไฟสุไหงโกลกนะครับ โดยช่องหลักของแอดมิน นั่นแหละนะครับนะ เดี๋ยวแอดก็จะ ค่อยบอกกันอีกทีนะครับทาง Facebook นะฮะ ว่า ยังไงนะครับนะ โอ้โหชามาแอดมินก็ได้กลิ่นไก่ทอดแล้วนะฮะ โอ้โหกินไก่ทอดไก่ทอดนะครับ เย้ายวนซะเหลือเกิน เอ๊ะ อ๋อตกใจ นึกว่ากระสือนะฮะขออภัยไม่ใช่นะครับ ตอนนี้แอดก็คงรอขบวนรถด่วนพิเศษสินค้าหีบห่อวัตถุด่วน หรือรถด่วนเคอรี่ขบวนที่ 985 เข้าสู่ชุมทางหาดใหญ่ครับ แล้วเดี๋ยวแอดก็จะ ลงไปที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะฮะ ก็เช่นเคยนะครับ ก่อนที่แอดจะคงจากลา คลิปนี้นะครับ โดย คลิปนี้นะครับก็ บันทึกไว้วันที่ 30 วันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 นะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้ายที่แอดมินจะมาถ่ายที่สถานี รถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับ อาจจะมาอีกทีในเดือนตุลานะฮะ โดยเปิดคลิปประเดิมช่องรองด้วย สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะฮะ อ๋อแอดขอแจ้งข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับ ในวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นะฮะ ทางสถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ จะ ทำการเปิด สถานีใหม่แล้วนะฮะ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็เตรียมตัวได้เลยนะครับ วันที่ คาดการณ์นะครับ แอดได้ไปได้ยินจากช่อง ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากพี่เติ้ลนะครับ บ้านโป่งสเตชันนะฮะ ที่แอดได้รู้ข้อมูลข่าวสารนะครับนะ คาดการณ์นะครับว่าเดือนกรกฎาคมนะฮะ มาแล้วครับ สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วครับ GEA เอ้ย GEK นะครับ General Electric นะครับ 4019 นะฮะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้ว GEK หรืออันซ่อมนะ ที่สตาร์ทเครื่องแอดไม่ทันได้ดู นะครับ เดี๋ยวก็ รออัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ของทางแอดมินช่อง รถไฟออนทัวร์ channel นะครับ ก็คือ แอดมินจากช่องสุไหงโกรกนะฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ก็ รอติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องพี่เติ้ลบ้านโป่งสเตชันนะฮะได้เลยนะครับ ว่าเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ จะมีการเปิด ทางคู่เพิ่มอีกไหมนะฮะ อ๋อไม่ใช่ ขออภัยเดือนสิงหาคมนะครับ จะมีการปรับเวลาการเดินรถอีก เช่นเคยนะครับ พร้อมกับเปิดสถานีรถไฟนครปฐม นะฮะคาดการเดือนสิงหาคมนะครับ ตามที่ ฝ่ายโยธาช่างกลนะครับของ สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ได้ แจ้งกับ รายงานสายสืบมานะครับ กับช่องบ้านโป่งสเตชันนะฮะว่า เดือนสิงหาคมนี้นะครับ คาดการณ์ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนเวลาการเดินรถอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ มีการเปิดสถานีรถไฟนครปฐมแห่งใหม่นะฮะ ก็รอดูนะครับ2สถานีนี้ระหว่างสถานีบ้านโป่งกับสถานีนครปฐมนะครับ จะมีการเปิด สถานีนี้ อีกครั้งไหมนะฮะแล้วก็จะมีการปรับเปลี่ยนเวลาการเดินรถ อีกรอบไหมนะครับ ก็รอติดตามชมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอดู ขบวน 985 เข้าสู่ชุมทางหาดใหญ่ครับ